เขตเศรษฐกิจพิเศษเกาะกงจังหวัดติดชายทะเลของกัมพูชาที่เปรียบเหมือนประตูการค้าระหว่างไทยกับกัมพูชากำลังถูกพัฒนามากขึ้นนะครับ คุณนริศรา คินิมานมีโอกาสได้ลงพื้นที่จังหวัดเกาะกงของกัมพูชาเพื่อดูวิถีชีวิตของคนเกาะกงและสำรวจพื้นที่ที่กำลังพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษครับ
เมื่อผ่านชายแดนไทยไปยังจังหวัดเกาะกง ด้านฝั่งติดทะเล เราสามารถมองเห็นป้ายและธงชาติไทยกับกัมพูชา ซึ่งจุดนี้มีหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม ตั้งอยู่ พื้นที่แรกติดชายแดนไทยส่วนใหญ่เป็นที่พัก โรงแรม แต่ก็ได้ข้อมูลว่าบริเวณชั้นล่างส่วนใหญ่นั้นเป็นคาสิโน เพราะไม่สามารถบันทึกภาพได้ ทีมข่าวลงไปสำรวจและจำลองพื้นที่ที่เปิดเป็นคาสิโนให้เห็นภาพตรงกัน เมื่อเข้าไปบริเวณชั้นหนึ่งของโรงแรมแห่งหนึ่ง พบคาสิโนอยู่ด้านฝั่งขวา ด้านในมีโต๊ะบาคาร่าเกือบสิบโต๊ะ สลับกับการพนันประเภทเหนียวๆ ส่วนด้านซ้ายมือเป็นตู้สล็อตวางเรียงกันจำนวนมาก ถัดไปเป็นห้องของตู้สล็อตและยังมีจอสำหรับคนที่เล่นออนไลน์
ถ้าแบบที่เป็นแบบตัวที่พัฒนาจริง
หลังจากที่สำรวจได้คุยกับคนในพื้นที่ทำให้ทราบว่าคาสิโนในเกาะกงส่วนใหญ่นั้นเป็นนักลงทุนชาวจีน เมื่อก่อนไม่มีใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนไม่มีครับพอจีนมาเช่า มาอะไรมีหมด แต่ตอนนี้จีนมันมา ลุมเล้ามันมาเช่าแล้วเป็น หลายปีกี่ปีอะไรเงี้ย มันก็เลยยึดพื้นที่แล้วตอนเนี้ยทำออนไลน์ไปแล้ว
และสิ่งที่สนับสนุนข้อมูลการเข้ามาลงทุนของกลุ่มจีน คืออาคารต่างๆที่ค่อนข้างคึกคัก ร้านบริเวณห้องแถวเกือบทุกร้านมีตัวอักษรภาษาจีนกำกับ เมื่อขับมาได้สักระยะพบนิคมอุตสาหกรรมเกาะกง ที่นี่ถูกระบุว่ามีแรงงานชาวกัมพูชาทำงานอยู่มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ซึ่งการมีนิคมอุตสาหกรรมทำให้แรงงานกัมพูชาไม่ต้องเดินทางมาทำงานที่ไทย แม้ค่าแรงจะต่ำกว่าแต่รายได้รวมถึงค่าครองชีพและเงินล่วงเวลา ไม่นับดอลลาร์ที่แข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินบาทเฉลี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถจูงใจให้แรงงานทำงานในบ้านเกิด จากนิคมอุตสาหกรรม ทีมข่าวเดินทางต่อไปบนถนนทางหลวงที่ สี่สิบแปด เข้าพื้นที่ชั้นในเกาะกง พื้นที่ชั้นในนั้นถือเป็นแหล่งเศรษฐกิจสำคัญ มีสถานที่ราชการ ห้างร้านต่างๆ รวมถึงตลาดขนาดใหญ่ที่เรียกว่าตลาดเสาธง หลังสำรวจพื้นที่ตลาด ทีมข่าวได้วนดูรอบๆเมืองพบว่าพื้นที่ชั้นในจังหวัดเกาะกงนั้นยังเป็นที่ตั้งของสนามบินเกาะกง ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง เขตเศรษฐกิจพิเศษเกาะกงที่มีเนื้อที่รวมกว่า สองแสนแปดหมื่น ไร่ รวมพื้นที่ชายฝั่งทะเล ภายใต้ชื่อโครงการดาราสาคร ที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าโครงการนี้เริ่มกลับมาพัฒนาอีกครั้ง หลังการเมืองกัมพูชามีความเสถียรภาพมากขึ้น
มันช้ามาเรื่อยๆก็เนื่องจากหนึ่งแหละการเมืองในกัมพูชาไม่เสถียร <coughs> ในช่วงปี สองพันแปด ก็ทะเลาะกับไทย จำได้ไหมล่ะทะเลาะกับไทยก็เรื่องปราสาทพระวิหาร นะครับ สองพันสิบสาม ก็ทะเลาะกับไทยเรื่องปราสาทพระวิหารอีก นะครับแล้วก็ สองพันสิบแปด ก็ไป สองพันสิบเจ็ด ก็ไปหาทางทะเลาะกับลาว นะครับแล้วก็นั่นแหละครับเพิ่งเพิ่งจะมาเข้าที่เข้าทางจริงๆฮุนเซน แน่นปึ๊กจริงๆก็ถ้าจะพูดตรงไปตรงมาก็คือเนี่ยเลือกตั้งครั้งล่าสุด นะครับ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะถึงวางใจให้ลูกเป็นนายกได้
สำหรับเขตเศรษฐกิจพิเศษเกาะกง ดำเนินการโดย Union Development Group จากจีน ได้รับสัมปทาน เก้าสิบเก้า ปี มีตัวเลขการลงทุนที่ตั้งไว้เมื่อปี สองพันแปด อยู่มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านบาท
มีล็อบบี้ยิสต์ตัวสำคัญ ชื่อ พัฒสุภาภา ชื่อกัมพูชาคือลียงพัฒ นะฮะคนคนนี้คือคนคนไทยเกาะกง แล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นสวของกัมพูชามี เป็นคนที่ทำมาหากินคนหนึ่งที่ร่ำรวยมาก นะครับก็เป็นคนนี้แหละที่เป็นตัวต่อจนกระทั่ง สองพันแปดนะก็ได้ลงนามกับกลุ่มกลุ่มว่านหลงเนี่ยนะฮะก็ใช้ชื่อในกัมพูชาว่า Union Development Group เนี่ย สองพันแปด ลงนามกันไป เก้าสิบเก้า ปี
การพัฒนาพื้นที่ในโครงการแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรก International District มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตร มีท่าอากาศยานนานาชาติ โรงแรม รีสอร์ท คาสิโน สนามกอล์ฟ และท่าเรือน้ำลึกแห่งที่หนึ่ง ส่วนที่สองคือ International Trade District ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ หกสิบ ตารางกิโลเมตร มีท่าเรือน้ำลึกแห่งที่สอง และนิคมอุตสาหกรรม และส่วนสุดท้าย Future District มีพื้นที่ประมาณ สองร้อย ตารางกิโลเมตร จะพัฒนาเป็นเมืองใหม่เชิงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน